สวัสดีครับ สวัสดีครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้อยู่นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญรุ่นอิทธิบารมีของหลวงตาบุญหนาธรรมทินโน วัดป่าโสตถิผล อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับผมสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผมเป็นเหรียญที่มีเจตนาการสร้างดีนะครับผมผู้สร้างก็ได้จัดสร้างเพื่อถวายหลวงตานะครับผมให้แจกกับผู้ที่มีศรัทธามาทำบุญปีใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมคือเหรียญสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผมแล้วก็จะให้หลวงตาบุญหนาเนี่ยแจกให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับผมที่มีศรัทธามาทำบุญกับหลวงตานะครับผม ในปีถัดมาก็คือปีห้าสี่เนี่ยครับผม รายละเอียดนะครับผมในส่วนขยายภาพมุมต่างๆนะครับผมจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ สันฐานของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเป็นเหรียญเสมาทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่ามีจุดเท่จุดหนึ่งนะครับผมก็อยู่ด้านข้างนี่แหละครับผมที่เป็นรูเจาะนะครับผมทั้งสองทั้งสองด้านนะครับผม นี่ฮะ ด้านบนนะครับผมเป็นอักขระลายยันต์เป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่บุญหนาเองเลยนะครับผมเขียนนะมะพะนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอักษรยันต์สามตัวนี้เหมือนกันปกติเคยได้ยินนะมะพะทะอย่างเงี้ยครับผม ก็แต่ว่าหลวงปู่ก็มักจะจารอักษรสามตัวนี้เป็นประจำนะครับผมตรงกลางก็ ประดิษฐานรูปของหลวงปู่ในท่านั่งสมาธิบนอาสนะนะครับผมด้านล่างนะครับผม อันนี้ผมเข้าใจเอาเองเลยนะครับผมว่าตัวนี้เป็นฉายาเป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่เหมือนกันเขียนเป็นภาษาไทยว่าธรรมทินโนนะครับผมพอดูอักษรยันด้านบนนะครับผมนะมะพะ หรือว่าตัวทะนี่ก็คือตัวธรรมทินโนนี้อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับผมก็คือนะมะพะทะนะครับผม เป็น หัวใจธาตุสี่นะครับผม นะฮะเหรียญก็ เป็นใบเสมาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเหรียญปั๊ม หนาปึกเลยนะครับผมนี่ฮะมาดูด้านข้างนะครับผมแล้วก็เฉพาะองค์ของหลวงปู่ที่ ลอยขึ้นมานี่ก็เกินเกินมิลลิเมตรนะผมว่าน่าจะมี สองมิลอัพครับแล้วก็ ส่วนตัวความหนาของเหรียญนี่ก็มิลกว่าๆอยู่แล้วนะครับผม นี่ฮะ เป็นเหรียญที่ หนาปึกเลยนะครับผม พลิกมาดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปอัฐบริขารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระกรรมฐานนะครับผมแล้วก็มีอักขระลายยันต์ของที่เป็นลายมือของหลวงปู่นะครับผมอันนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับผมเขียนอิทธิ บารมีครับ แล้วด้านล่างตัวหนังสือภาษาไทยเขียนว่าวัดป่าโสตถิผลจังหวัดสกลนครนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขเหรียญรันนัมเบอร์ สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ผิวเหรียญนี่โดนความชื้นนะครับผมก็อาจจะมีลักษณะอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมอันนี้เป็นผิวมาแต่แรกนี่ก็คงจะสวยกว่านี้นะครับผมอันนี้ ผ่านระยะเวลามาสิบปีนะครับผม เนี่ยผิวเหรียญก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมแต่ว่าฝุ่นละอองหรือว่าอะไรก็ไม่มีนะครับเพราะว่าก็ห่อถุงพลาสติกไว้นะครับผมแต่ว่ามีการเปิดเข้าเปิดออกก็อาจจะ พบกับความชื้นบ้างนะครับผม นะฮะ รูปแบบการแกะพิมพ์การแกะอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับผมไม่ถึงกับสวยจี๊ดนะครับแต่ว่า อยู่ใน ลักษณะ ความคลาสสิกนี่แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะคือ พูดถึงเหรียญเสมานี่ก็มีแทบแทบแทบจะทุกครูบาอาจารย์นะครับผมที่ สร้างวัตถุมงคลนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ใช้รูปแบบนี้ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทิมนะฮะยิ่งในปัจจุบันมีการสร้างวัตถุมงคลเป็นจำนวนมากเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านลูกศิษย์ลูกหาก็เอารูปแบบเสมาแบบนี้นะครับผมมาจัดสร้างนะครับสำหรับผู้สร้างในชุดนี้ก็ ค่อนข้างที่มีเอกลักษณ์นะครับผมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะดู ด้านหลังนะครับผมเนี่ยเจาะเป็นรูทะลุเลย เนี่ยเป็นความเท่นะครับผม ผมเคยเห็นชาวบ้านนะครับผมเอาไปร้อยเชือกล่มนะฮะสอดเชือกล่มเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปขมวด ปลายไว้นะครับผมแล้วก็แขวนแบบเปลือยๆอย่างนี้ครับก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสำหรับเราเราท่านๆเนี่ยก็คงจะ นำเหรียญไปเลี่ยมพลาสติก ก่อนนะครับผมหรือว่าเอาไปใส่กรอบ อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้มีการเสียดสี ถูกจับต้องสัมผัสทำให้ผิวเหรียญเสียนะครับผมแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ไปใส่แบบนั้นก็ ผมเห็นแล้วก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมในจำนวนหลากหลายรุ่นของหลวงตาบุญหนานะครับ วัตถุมงคลของหลวงตาบุญหนานี่มี พุทธคุณแทบจะเรียกได้ว่าทุกๆด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันนะครับผมแล้วก็ตามแต่จะอธิษฐานนะครับผมบางท่าน นำไปอาราธนาธรรมน้ำมนต์นี่ก็ มีพุทธคุณดีนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ มีบารมีแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับผมของภาคอีสานองค์หนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปใน อี พี นี้นะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่กรุณาติดตามรับชมนะครับผมหรือผ่านมาชมนะครับผมมีความผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นในแต่ละเทปแต่ละเทปนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสมณังนิสิตัง สาธุอามะภันเต ปาณาติปาตา